คดีนี้ไปดูมอเตอร์ไซค์ที่ใครก็ไม่อยากได้เพราะอะไรไปดู
กับผมนายมนูญ นอกเกษมครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสกัดกั้นรถจักรยานยนต์หาย
นายคนนี้รถหายครับหายเดี๋ยวนี้เลยกำลังโทรแจ้งอยู่เนี่ย
เออคุณตำรวจครับมอไซค์ผมหายอะครับคุณตำรวจ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เดี๋ยวนี้เองครับคุณตำรวจ
ถ้างั้นคุณบอกที่อยู่คุณนะคุณบอกยี่ห้อรถคุณบอกลักษณะรถบอกรายละเอียดพิเศษมาให้หมดเลยนะ
บอกมาบอกมา
เอ่อคลิกสีน้ำเงินครับร้อยยี่สิบห้าครับเอ่อหน้าน้ำแหลมอะครับหน้าน้ำแหลมอะครับเอ่อป้ายทะเบียนกมสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ
นั่นได้รายละเอียดเรียบร้อยก็ตั้งด่านสกัดเลยครับสกัดได้ด้วยละสิเนี่ย
เฮ้ย รถคันนี้ท่าทางจะใช่ว่ะโอ้โชคดีเฮ้ยขับมาทางนี้พอดีเลยเฮ้ยเดี๋ยวเรียกเลยนะเว้ย
เออเออเออใช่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 ถามเลยถามเลยเอาจับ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 
ไอ้น้องจอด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 
มีอะไรครับ
แล้วนี่เองขี่รถใครมาเนี่ย
เอ้าถามแปลกผมขี่มันก็ต้องรถผมสิ
นี่เองขโมยรถเขามาหรือเปล่า
โอ้โหรถผมแท้ๆขโมยอะไรแล้ว
เอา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 เฮ้ยหรือว่ามันผิดคนวะเนี่ยเฮ้ยมันตอบแน่ใจเกินเนี่ย
ถ้างั้นขอดูหลักฐานการเป็นเจ้าของรถหน่อย
นี่คุณตำรวจจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยผมขี่มามันก็ต้องเป็นรถของผม
ถ้างั้นเองถอยไปเลย ดาบโชค ค้นเลย
เอาดาบค้นเลยครับค้นเลยแต่ว่าจะใช่รถขโมยไหมเนี่ย
เฮ้ยเอ็งเจอหลักฐานเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเอ็งหาอะไรอ่ะ
ยาบ้าประมาณยี่สิบเม็ดมั้ง
ยาบ้ายี่สิบเม็ดยาบ้า
อ้าวยาบ้ามียาบ้าถ้ารถแกก็ของแกไอ้แว่น
นี่เองเป็นเจ้าของรถใช่ไหมเนี่ย
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมขโมยเข้ามาผมขโมยเข้ามา
รับเถอะรับเถอะขโมยรถดีกว่าค้ายาเยอะเลย
อ้าวนี่เองยอมรับแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าผมขโมยมาที่ไหนขโมยมายังไง
หมายความว่าเองยอมรับสารภาพแล้วใช่ไหม ว่าเองขโมยรถคันนี้มา
โอ้ยยิ่งกว่าสารภาพอีกครับ
เออใช่ขโมยรถเนี่ยเล็กไปเลยถ้าเทียบกับยาบ้ายี่สิบเม็ดเนี่ยและอีตาขโมยก็นำไปหาเจ้าของรถที่มันขโมยเขามาเลยครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับตำรวจไทยเนี่ยสุดยอดเลยรถผมหายแป๊บเดียวก็จับได้แล้ว ไอ้นี่ใช่ไหมครับขโมย
ใช่
จับมันไปเลยครับไอ้ชั่วไอ้หนักแผ่นดินไอ้ไม่ทำมาหากินจับมันไปเลยครับ
แก
ตกลงรถคันนี้เป็นของคุณ
ครับรถคันนี้ของผม
ทั้งคันเลยนะเป็นของคุณ
ทั้งคันเนี่ยของผมครับ
โอ้ยแกพอเพลาย้ำว่ารถแกหน่อยเหอะรถแกนะกลับมาพร้อมยาบ้ายี่สิบเม็ดนะเฮ้ยแกลืมใช่ไหมเนี่ย
จะเป็นของมันได้ไงครับมันน่ะขโมยผมเนี่ยเจ้าของตัวจริงมันน่ะขโมยจับมันไปเลยครับคุณตำรวจจับมันไปเลย
โอ้โหโอ้นั่นไงจับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจเข้าใจอะไรผิดป่ะครับเนี่ยมันไปขโมย
ไม่ผิดนะ
คุณตำรวจต้องสับมันไม่ใช่มาสับผม
ชัด
มันขโมยน่ะใช่แต่รถคันนี้เป็นของคุณ
อ้าวก็ใช่ไงแล้วจับผมทำไมอะครับ
ก็ใต้เบาะรถคันนี้มียาบ้าอยู่ยี่สิบเม็ดไง
ฮะ
นี่ไง
ยาบ้าเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมมัวแต่ห่วงรถเออตายแล้วคุณตำรวจ
ฮะ ฮะฮะก็แกลืม
อะไรอะไร
เออคือผมสงสัยว่าจะเป็นรถมันนะครับผมสงสัยว่าจะเป็นรถมันนะครับคุณตำรวจอะพูดถูกผมมันไม่น่าเถียงคุณตำรวจเลยนะไม่ใช่ของผมครับโอ้ยเรานี่ก็ขี้ลืมจริงๆเลยโอ้ยขี้ลืมขี้ลืมขี้ลืมรถมันรถมันเอาออกเลยเอาออกเลยรถมันก็ผมบอกว่ารถมันเอาออกเอาออก
ไง เฮ้ยเฮ้ยไอ้แถไม่ทันแล้ว อ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลืมใช่ไหมลืมใช่ไหมสับมันสองข้างเลยไม่ทันแล้วโดนแล้ว
นะ
ควบคุมตัวไปโรงพัก
แกรับว่ารถแกตั้งห้าหกครั้งได้แล้วมั้งไปไป
ไป ไปเลย จับมันไปแล้ว
ไปไปเข้าคุกไป
มันอะโดนคดียาบ้ามันอะภัยสังคมชัดๆผมเนี่ยพลเมืองดีพาคุณตำรวจมาจับภัยสังคม งั้นผมขอตัวนะครับลาแล้วครับ
โดนไปสองวง
อุยตาย
อ้าว
โดนเหมือนกันเหรอ
ก็เองอะขโมยรถเขาต้องโดนอยู่แล้ว
เหรอ
โถชั่วทั้งคู่แหละน่าจะใช้คำว่าศีลเสมอกันได้นะเว้ยชั่วกับชั่วเจอกันมันก็งี้แหละโถ ไอ้ชั่ว
ทำไม ยาบ้าประมาณยี่สิบเม็ดมั้ง
ยาบ้ายี่สิบเม็ด นี่เองเป็นเจ้าของรถใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมขโมยเข้ามาผมขโมยเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจเข้าใจอะไรผิดไหมครับเนี่ยฮะยาบ้าเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมมัวแต่ห่วงรถเออตายแล้วคุณตำรวจ
อะไรอะไร
เออคือผมสงสัยว่าจะเป็นรถมันนะครับผมสงสัยว่าจะเป็นรถมันนะครับ
ลาแล้วครับ ฮะอุยตาย โดนเหมือนเหรอ
อืม
วัยรุ่นคนหนึ่งขับรถมาตำรวจได้โบกเรียกถามว่ารถใครเขาบอกว่ารถของเขาแล้วก็ได้ทำการตรวจค้นก็เจอยาบ้าประมาณยี่สิบเมตรเขาก็ปฏิเสธบอกไม่ใช่รถผมผมขโมยเขามาเสร็จแล้วก็พาไปหาเจ้าของเจ้าของก็บอกว่าใช่รถเขา ตำรวจเลยจับเจ้าของด้วยฐานว่ามียาบ้าไว้ครอบครองโดนจับทั้งคู่
งานนี้ต้องขอบคุณมอเตอร์ไซค์คันเดียวจับได้สองคดีเยี่ยม
ขอขอบคุณคุณมนุนทองเกษมครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องขโมยรถที่มียาบ้า